บทที่149สุนัขหมาป่าขนยาวและตัวใหญ่ คำอธิบายของเจียงชาชาครั้งที่แล้วไร้ผล เธอและซือจือเฉินจากกันด้วยเงื่อนไขที่ไม่ดี วันรุ่งขึ้นเขาถือกระเป๋านักเรียนในมือข้างหนึ่ง และมาที่ชั้นเรียนเพื่อรายงานตัวอย่างเป็นทางการ เขามีผมสีบลอนด์เป็นประกายและสวมชุดนักเรียนใหม่เอี่ยม เขายืนอยู่บนแท่นราวกับว่าเขาเต็มไปด้วยความกระฉับกระเฉง ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามเขาเม้มริมฝีปากแล้วพูดว่า สวัสดีเพื่อนร่วมชั้นฉันชื่อซือจือเฉิน จากนี้ไปฉันจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นของคุณ เจียงชาชาผู้ง่วงนอนถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงกรีดร้องของหญิงสาวที่อยู่ข้างๆเธอ เธอคิดว่าเกิดแผ่นดินไหว เธอจึงตกใจมากจนรีบนั่งตัวตรงลืมตาขึ้นและเห็นซือจือเฉินหน้าชั้นเรียน เธอเกือบลืมไปแล้วว่าต่อจากนี้ไปเขาจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเธอ ช่างเป็นเรื่องบังเอิญ ทองกับดำเป็นการผสมผสานสีที่เหนือกาลเวลาเสมอ มันทำให้เขาดูสง่างามสูงส่งและน่าดึงดูด และยังสะท้อนถึงบุคลิกของเขาได้เป็นอย่างดี ซือจือเฉินมองเธออย่างแผ่วเบาบนโพเดียม เจียงชาชาก็เหลือบมองเขาเช่นกัน จากนั้นก็แสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและก้มดูหนังสือเรียน ด้านหลังของเธอ ครูหยางจัดที่นั่งของเขาในแนวทแยงด้านหลังเธอไม่ไกลเกินไปแต่ไม่ใกล้เกินไป ในขณะที่จดบันทึกในชั้นเรียน เจียงชาชาก็รู้สึกได้ถึงสายตาอันเร่าร้อนที่อยู่ข้างหลังเธออย่างชัดเจน โดยจ้องมองที่แผ่นหลังของเธอด้วยความภาคเพียรเป็นพิเศษ ราวกับว่าเขาต้องการมองผ่านแผ่นหลังของเธอตลอดเวลา เธอไม่จำเป็นต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอรู้ว่าอีกฝ่ายคือซือจือเฉินที่มีอคติกับเธอ เปลือกตาของเธอกระตุก แต่เธอไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไร ไม่ว่าซือจือเฉินจะจ้องมองเธอจากด้านหลังและข่มขู่เธออย่างไร เจียงชาชาก็เมินเฉยด้วยแผ่นหลังที่สวยงามของเธอ เธอนั่งเขียนด้วยปากกาอย่างประณีตและเธอก็นั่งเหมือนผู้หญิงที่สง่างาม สิ่งนี้ทำให้ซือจือเฉินซึ่งจ้องมองเธอจากด้านหลัง เพื่อดูว่าเธอมีข้อบกพร่องหรือไม่รู้สึกหดหู่ใจมาก ซือจือเฉินมุ่งเป้าไปที่เธอในชั้นเรียนโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ตั้งแต่เขาย้ายมาที่นี่เธอก็เพิกเฉยต่อเขาทั้งหมด เจียงชาชาสามารถจินตนาการได้ว่าใบหน้าของเขาขุ่นมัวแค่ไหนด้วยความโกรธในเวลานั้น และสำหรับการแกล้งเขาเพื่อให้บรรเทาความเกลียดชัง การเพิกเฉยต่อเขาเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการโจมตี และมันจะทำให้เขายิ่งหงุดหงิดมากขึ้น อย่างไรก็ตาม การแกล้งของซือจือเฉินจะทำให้เธอประหลาดใจที่แตกต่างกันทุกวัน ตัวอย่างเช่นเมื่อเธอเปิดกล่องดินสอ เธอจะพบแมลงที่มีชีวิตชีวาอยู่ข้างในนั้น เมื่อใดก็ตามที่เธอต้องการมัดผม เชือกมัดผมบนโต๊ะจะหายไปอย่างลึกลับแม้ว่าเธอจะเก็บมันไว้ล่วงหน้าเล็กน้อยก็ตาม นอกจากนี้ยังมีการเล่นแผลงๆทุกประเภท สุดท้ายแล้วเจียงชาชาสามารถแสดงความคิดเห็นได้เพียง 2-3 คำเท่านั้น พฤติกรรมแบบเด็กๆซือจือเฉินคนนี้ดูเหมือนคนปัญญาอ่อน อย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่เจียงชาชาต้องยกย่องเขา นั่นก็คือต้องขอบคุณเขาที่ทำให้เขารู้ว่าความยุติธรรมของเขามาจากไหน บางทีเขาอาจไม่ต้องการให้เด็กชายผู้บริสุทธิ์ถูกหลอกอีกต่อไป ผู้หญิงเลวๆอย่างเธอไม่ว่าเขาพยายามโน้มน้าวเธออย่างเต็มที่หรือกักขังเธอ สรุปง่ายๆก็คือจำนวนจดหมายรักที่กองอยู่ในลิ้นชักโต๊ะของเจียงชาชาทุกวันก็จะลดลงไปครึ่งหนึ่ง สรุปสั้นๆก็คือเธออยากจะขอบคุณเขามากจริงๆ แต่ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีของเธอกับนักเรียนย้ายมาใหม่คนนี้ไปไกลกว่านั้น ขณะเดินไปบนทางเดินเธอดูสมุดจดเล็กๆทบทวนคำศัพท์ เมื่อผ่านสนามบาสเกตบอลภายใต้ท้องฟ้าที่แจ่มใส ลูกบาสเกตบอลถูกโยนตรงมาหาเธอในลักษณะโค้งมน ลูกบาสเกตบอลลูกนี้ดูเหมือนจะมีตา ดังนั้นจึงเล็งไปที่หัวของเธอ เจียงชาชาเดินได้ดีแต่ภายในไม่กี่วินาทีหลังของเธอก็ถูกบาสเกตบอลชนอย่างจัง เธอส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด บาสเกตบอลและสมุดบันทึกคำศัพท์ของเธอตกลงกับพื้นด้วยกัน เจียงชาชานั่งลงเธอหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาแล้วค่อยๆหยิบลูกบาสเกตบอลที่ตกลงไม่ไกลขึ้นมา ก็เพียงพอแล้ว เธอลดสายตาลงและคิด นี่เป็นครั้งที่6แล้วที่เธอถูกบาสเกตบอลชนขณะเดินผ่านสนามบาสเกตบอล เธอไม่รู้ว่าซือจือเฉินคนนี้สามารถแกล้งเธอท่ามกลางฝูงชนทุกครั้งที่เธอเดินผ่านได้อย่างไร ราวกับว่าเธอเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เธอเห็นเด็กชายที่มีออร่าจัดวิ่งมาหาเธอที่ข้างสนามบาสเกตบอล เขาหล่อมากเหมือนกับพระเอกที่ส่องแสงในนิยายรัก ผมของเขายาวกว่าเด็กผู้ชายทั่วไปเล็กน้อย ดังนั้นเขาจึงสวมที่คาดผมสีดำบนหน้าผากของเขา เมื่อเขาวิ่งไปหาเธอผมของเขาปลิวไสวตามสายลม และผมสีทองยังคงส่องแสงท่ามกลางแสงแดด ซึ่งหมายถึงไม่มีการควบคุมมีสีสันและอิสระเช่นเดียวกับสายลมทะเล ชายผู้นี้มีพลังและความกล้าหาญไม่รู้จบที่จะก้าวไปข้างหน้า ราวกับว่าเขาสามารถทำทุกอย่างที่เขาต้องการได้ เนื่องจากเขาต้องการเล่นบาสเกตบอล เขาจึงสวมเสื้อบาสเกตบอลที่ลำตัวส่วนบน เสื้อกล้ามสีขาวกับกางเกงบาสเกตบอลสีดำ และรองเท้าผ้าใบรุ่น limited รุ่นล่าสุดที่เท้าของเขา เขายืนอยู่ตรงหน้าเธอและหอบหายใจเล็กน้อย เขายกมือขึ้นปาดเหงื่อจากหน้าผากและยิ้มให้เธออย่างน่ารังเกียจ ขอโทษครับรองประธาน มันบังเอิญไปโดนกับคุณอีกแล้ว เพื่อขอโทษเขาเกาผมแซงทำเป็นรำคาญ ดวงตาเป็นประกายและรอยยิ้มของเขาก็แย่ลงไปอีก นั่นมันแย่จริงๆเจียงชาชาแอบสาปในใจ อย่างไรก็ตาม เมื่อซือจือเฉินปรากฏตัวต่อหน้าเธอจริงๆเธอก็ตกใจอีกครั้ง เขาเป็นคนสูงผอมและหุ่นดี แต่กล้ามเนื้อแขนที่เปลือยเปล่าของเขาในเสื้อกล้ามก็แข็งแกร่ง เขาผอมและหุ่นดีหากคุณจ้องมองมันอย่างใกล้ชิด คุณอาจรู้สึกหน้าแดงและหัวใจเต้นแรงได้ ความรู้สึกนี้จะบรรยายยังไงดี ก็เหมือนหมาที่คุณเลี้ยงไว้แรกๆยังเป็นลูกหมาตัวกลมๆเหมือนลูกบอลเล็กๆก็น่ารัก จนสามารถอุ้มไว้ในมือแล้วจูบมันได้เลยถ้าคุณต้องการกอดและจูบมัน แต่วันเวลาเริ่มยาวนานขึ้น และวันหนึ่งคุณก็ประหลาดใจ เมื่อพบว่าหมาป่าตัวน้อยที่คุณเลี้ยงไว้ข้างๆเติบโตขึ้นมากในช่วงหนึ่ง และกลายเป็นหมาป่าขนยาวตัวใหญ่ต่อหน้าคุณ มันเป็นนิสัยมาตั้งแต่เด็ก แน่นอนว่ามันจะยังคงพยายามเข้าไปในอ้อมแขนของคุณ คุณจะต้องตกใจและเมื่อคุณหลบเลี่ยง มันจะจ้องมองคุณด้วยดวงตาคู่หนึ่งที่ไร้เดียงสาและน่ารักอย่างยิ่ง ถ้ามันถามคุณทำไมจู่ๆคุณถึงปฏิเสธที่จะอุ้มมัน ดังนั้นในเวลานี้ซือจือเฉินไม่เข้าใจว่าทำไมเจียงชาชาจึงถอยหลังไป โดยไม่รู้ตัวหลังจากเห็นเธอและเมื่อเธอมองดูเขา ใบหน้าของเธอก็เริ่มแดงเล็กน้อย ซือจือเฉินขมวดคิ้ว ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงหน้าแดงขนาดนี้ เขาเม้มริมฝีปากและเลิกคิ้วอย่างไร้ศีลธรรม รองประธานเป็นอะไรไปหรือเปล่า การต่อต้านผู้หญิงเลวเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง แม้ว่าเธอจะรู้ว่าเขาตั้งใจแต่เธอทำได้เพียงกลืนความโกรธและทำอะไรไม่ได้เลย ข้างต้นเป็นเพียงความคิดที่ไร้เดียงสาของเจียงชาชา แต่ตอนนี้เธอจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว เธอคิดว่าตัวเองเป็นคนพาลในนิยายโรงเรียนที่ถูกรังแก เธอเป็นนางเอกที่โง่เขลาและน่าสงสารทุกวันหรือเปล่า เจียงชาชาถือบาสเกตบอลด้วยมือข้างหนึ่ง ลุกขึ้นจากพื้นและยัดหนังสือคำศัพท์ลงในกระเป๋าด้วยมืออีกข้าง เธอเงยหน้าขึ้นและสบตาเขา หลังจากนั้นทันทีเจียงชาชาก็ยกบาสเกตบอลขึ้นสูง จากนั้นก็ฟาดไปที่หัวเขาอย่างแรง จบบทนี้ บทที่150 ความจริงหรือความกล้าที่น่าอับอาย จากความเข้าใจโลกของซือจือเฉิน อย่างน้อยก็ไม่มีใครกล้าเอาลูกบาสเกตบอลที่เขารักฟาดหัวเขา และตอนนี้มีผู้หญิงที่สดใสและประณีตอยู่ตรงหน้า หลังจากที่เจียงชาชาฟาดลูกบอลใส่เขา สีหน้าของเธอก็สงบมากเธอไม่พูดอะไรแล้ววิ่งหนีไป ซือจือเฉินแทบหมดสติไปทันที ลูกบาสเกตบอลที่โดนหัวล้มลงกับพื้นหลายครั้งกระแทกกับพื้น เมื่อรู้สึกตัวได้เจียงชาชาก็วิ่งออกไปแล้ว800 เมตร ด้านหลังของเธอซือจือเฉินโกรธมากจนกัดฟัน ผู้หญิงที่น่ารังเกียจคนนี้ เขามองดูลูกบาสเกตบอลที่กลิ้งลงมาจนแทบเท้าอย่างฉุนเฉียว จากนั้นก็ยกเท้าขึ้นเตะมันเหมือนลูกฟุตบอล ข่าวที่รองประธานทำให้นักเรียนที่ย้ายเข้ามาขุ่นเคือง แพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปทั่วเสินจิง รองประธานคุณเคยทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อผู้อื่นบ้างไหม ในห้องเรียนเจียงชาชากำลังเรียนอย่างหนักและหลินเสี่ยวเซียว ซึ่งนั่งอยู่ตรงหน้าเธอก็จ้องมองเธอเป็นเวลานาน และในที่สุดก็อดไม่ได้ที่จะถามคำถามนี้ เขาบอกว่าฉันหลอกลวงความรู้สึกของคนอื่น เจียงชาชาใช้เวลาในการพูดอะไรบางอย่าง แต่คำพูดเหล่านี้ก็เปลี่ยนไปในสายตาของผู้อื่น อะไรนะ หลินเสี่ยวเซียวลุกขึ้นด้วยความตกใจและตบมือของเธอบนโต๊ะ คุณหลอกลวงความรู้สึกของซือจือเฉินเหรอ เสียงของเธอดังด้วยน้ำเสียงที่ประหลาดใจและมีเนื้อหาที่ระเบิดอารมณ์ ดังนั้นทุกคนในห้องเรียนจึงหันศีรษะไปชั่วขณะหนึ่ง มันน่าอายมาก เจียงชาชารีบอธิบายให้หลินเสี่ยวเซียวฟังและผลักเธอกลับไปนั่งที่ เขาบอกว่าฉันหลอกความรู้สึกของพี่ชายเขา แม้ว่าคำพูดของรองประธานยังคงมีน้ำหนักมาก หลินเสี่ยวเซียวกัดมือของเธอและเร่งเร้าเธออย่างไม่อดทนและกระตือรือร้น เฮ้เรื่องมันยาว เจียงชาชาปิดหนังสือเรียนด้วยสีหน้าลึกซึ้ง เมื่อเห็นว่าเป็นเพียงความเข้าใจผิดหลินเสี่ยวเซียวก็ร้องออกมา หลังเลิกเรียนก็ถึงเวลารวมตัวประจำสัปดาห์ของน้องสาวตัวน้อย แต่วันนี้แตกต่างออกไปพวกเขาไม่อยากดื่มชายามบ่าย พวกเขาวางแผนที่จะทำอะไรอย่างอื่น พวกเขาเข้าไปในรถส่วนตัวของครอบครัวของหลิวลี่ และขอให้คนขับรถไปรอบๆใจกลางเมืองตามที่เขาต้องการ ทั้งสามคนนั่งอยู่ที่เบาะหลังพูดคุยเกี่ยวกับวันหยุดฤดูร้อนของพวกเขา เจียงชาชามองออกไปนอกหน้าต่างรถ มีท้องฟ้าสีครามใบไม้สีเขียวและผู้คนถือร่มกันแดดบนทางเท้า วงกลมที่พร่ามัวและเรืองแสงอุณหภูมิสูงมากจนถนนร้อนจัด ใช่แล้ววันหยุดฤดูร้อนที่ทุกคนรอคอยกำลังจะมาถึง เจียงชาชาอยู่ในภาวะมึนงงอยู่พักหนึ่ง หลังจากเข้าเกมได้ประมาณ1 หรือ 2 เดือนกว่าๆ เธอรู้สึกเหมือนได้ผ่านไปครึ่งชีวิตแล้ว แต่ตอนที่เธอยังเป็นนักเรียน ไม่ว่าอารมณ์และสถานการณ์จะแย่แค่ไหน เธอก็ต้านทานวันหยุดฤดูร้อนไม่ได้ วันหยุดฤดูร้อนเป็นสิ่งที่คาดหวังมากที่สุดใช่ไหม ความร้อนที่แผดเผาดูเหมือนจะทำให้อารมณ์ของผู้คนร้อนขึ้น ความทรงจำดีๆเกือบทั้งหมดจะปรากฏในช่วงกลางฤดูร้อนนี้ เจียงชาชาหรี่ตาและอดไม่ได้ที่จะรู้สึกโหยหาอยู่ในใจ จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงวันหยุดฤดูร้อนของเธอไหม อย่างไรก็ตามชั่วโมงพาร์ทไทม์ของเธอนานกว่าอย่างเห็นได้ชัด เจียงชาชาที่เพิ่งให้กำลังใจอดไม่ได้ที่จะรู้สึกท้อแท้ หลินเสี่ยวเซียวและอันหลิวลี่กำลังคุยกันว่าจะไปที่ไหนในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน มันร้อนมากไม่อย่างนั้นไปเล่นที่ชายหาดกันเถอะ ดวงตาของหลินเสี่ยวเซียวเป็นประกายราวกับว่าเธอถูกแช่อยู่ในน้ำทะเลเย็น หลิวลี่ฮัมเพลงแทบไม่ได้ตำหนิเธอเลยและดูเหมือนจะยอมรับข้อเสนอแนะนั้น ชายทะเลเจียงชาชาก็อยากไปเช่นกัน ตราบใดที่ไม่ใช่เรียนหรือทำงานนอกเวลาเธอก็ชอบมัน เรื่องนี้ดูเหมือนว่าจะได้ข้อสรุปเช่นนี้ จู่ๆหลินเสี่ยวเซียวก็แนะนำให้ไปห้างสรรพสินค้าเพื่อซื้อชุดว่ายน้ำ เจียงชาชาต้องการปฏิเสธ แต่แล้วเธอก็จำได้ว่าเจ้าของร่างเดิมไม่มีชุดว่ายน้ำในตู้เสื้อผ้าของเธอ เธอจึงตอบตกลง อันหลิวลี่จึงขอให้คนขับรถไปที่ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ในบริเวณใกล้เคียง เข้าสู่ร้านค้าที่เชี่ยวชาญด้านชุดชั้นในและชุดว่ายน้ำ เมื่อเดินเข้าไปเห็นชุดชั้นในลูกไม้สำหรับผู้ใหญ่มากมายปรากฏขึ้นตรงหน้า เธอรู้สึกเขินอายเล็กน้อยไม่กล้าละสายตา แต่ที่นี่มีเด็กผู้หญิงกันหมด ดังนั้นเจียงชาชาจึงรู้สึกเขินอายน้อยลง เธอก็เดินไปที่ราวแขวนเสื้อผ้าอีกครั้งและมองดูมันอย่างจริงจัง ชุดชั้นในผู้หญิงที่นี่มาในชุดทั้งเสื้อชั้นในและกางเกงชั้นใน ฝีมือประณีตมากงดงามราวกับงานศิลปะ เขินเธอเขินมากแต่ชุดพวกนี้ก็สวยจริงๆ เธอไม่รู้ว่าการสวมมันบนร่างกายของเธอจะรู้สึกอย่างไร หลินเสี่ยวเซียวอันหลิวลี่ยืนตรงข้ามและโบกมือให้เธอ รองประธานชุดว่ายน้ำมาแล้ว มาเร็วเข้า เมื่อเจียงชาชามาถึงบริเวณชุดว่ายน้ำ เธอก็ตะลึงเมื่อเห็นปริมาณผ้าที่น้อยกว่าชุดชั้นในที่เธอใส่ นี่คือชุดว่ายน้ำเหรอ ทำไมมันเปิดเผยมากกว่าชุดชั้นใน เจียงชาชาจู่ๆก็ไม่รู้ว่าจะวางมือและเท้าของเธอไว้ที่ไหน พวกเขาไม่รู้ว่าเธอลำบากใจแต่พวกเขาก็เลือกอย่างระมัดระวัง เจียงชาชากัดฟันแล้วขึ้นไปดูและเลือกด้วยมือของเธอ มันสายเกินไปไหมที่จะเปลี่ยนใจตอนนี้ เธอไม่กล้าไปว่ายน้ำที่ชายหาดเลยจริงๆ ในขณะนี้เจียงชาชายังคงมีชุดว่ายน้ำอยู่ในมือ เธอจ้องมองไปที่ผ้าที่อยู่บนนั้นและครุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง นี่เป็นเพียงเศษผ้าไม่กี่ชิ้นจริงๆเหรอ และสายรัดทั้งสองเส้นนั้นรู้สึกเหมือนจะขาดหลังจากเดินไปเพียงไม่กี่ก้าว และอาจมีเหตุการณ์อื้อฉาวเกิดขึ้น หลินเสี่ยวเซียวมองไปทางซ้ายและขวา และในที่สุดก็เลือกชุดว่ายน้ำวันพีซที่น่ารัก ในทางกลับกันหลิวลี่ชอบอะไรที่เป็นกลางมากกว่า และสุดท้ายเธอก็เลือกชุดว่ายน้ำสไตล์สปอร์ต เจียงชาชายังเลือกไม่ได้ เดิมทีเธอวางแผนที่จะทำตามแบบอย่างของเสี่ยวเซียวในการเลือกชุดจัมสูท แต่ชุดจัมสูทที่นี่ก็ดูน่ารัก บ้างก็เหมือนกับชุดนักเรียนมัธยมต้นที่สวมใส่ ด้วยรูปร่างของเจ้าของร่างเดิม เธอจึงสวมชุดนี้กับใบหน้าที่โตแล้วของเธอจึงดูแปลกนิดหน่อย ดังนั้นเจียงชาชาจึงตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวที่จะเรียนรู้จากหลิวลี่และซื้อของที่มีสไตล์สปอร์ตเช่นนี้ เมื่อเห็นเธอยุ่งกับการเลือกหลินเสี่ยวเซียวก็เบิกตากว้าง เขาเดินไปคว้าชุดว่ายน้ำจากมือของเธอ รองประธาน คุณเลือกสิ่งนี้ได้ยังไง ดูคุณสิคุณดูเหมือนดาราสาวมีรูปร่างโค้งมนเอวเล็กและก้นสีพีช นี่ไม่ทำให้หุ่นดีของคุณเสียหายเหรอ หลินเสี่ยวเซียวกำหมัดของเธอแน่นรู้สึกเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองอันชอบธรรม หยุดพูดได้แล้ว เจียงชาชาหน้าแดงกับสิ่งที่เธอพูด เธอรีบมองไปรอบๆเพื่อดูว่ามีคนเดินผ่านมาหรือไม่ และปิดปากของเธอเพื่อหยุดเธอไม่ให้พูดเรื่องไร้สาระ หลินเสี่ยวเซียวพยายามดิ้นรนและส่งเสียงครวญคราง ท้ายที่สุดอันหลิวลี่และคนอื่นๆ ก็มีมติเป็นเอกฉันท์ปฏิเสธที่จะให้เธอซื้อชุดว่ายน้ำตัวนั้น พวกเขาถึงกับช่วยเธอเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยซ้ำ เป็นชุดว่ายน้ำทรงสามเหลี่ยมสีน้ำเงินเซ็กซี่มาก ชุดชั้นในท่อนล่างดูเหมือนมีสายรัดสองข้างห้อยลงมาที่บั้นท้ายทั้งสองข้าง และมีสายรัดคล้ายผู้ห้อยลงมาด้วย เซ็กซี่แต่ก็ไม่เปิดเผยขนาดนั้น แต่ปริมาณผิวหนังที่เปิดเผยค่อนข้างมาก และหน้าอกยังเผยอยู่เล็กน้อย แม้ว่าเจียงชาชาจะประท้วงอย่างรุนแรง แต่อันหลิวลี่และหลินเสี่ยวเซียวก็ตรงไปที่แผนกแคชเชียร์เพื่อจ่ายเงินให้เธอ โดยไม่คำนึงถึงชีวิตของเธอหรือความตาย ชุดว่ายน้ำตัวนี้จึงกลายเป็นของขวัญจากพวกเขา หลังจากซื้อชุดว่ายน้ำแล้วทั้งสามคนก็ไม่อยากออกไปกินข้าวนอกบ้าน และไปที่ชิวฮวาถิงบ้านของเจียงชาชาเพื่อสั่งอาหารเย็นกลับบ้าน เด็กผู้หญิงเหล่านี้ต่างก็เป็นน้องสาวที่เล่นกับเจ้าของร่างเดิม จริงๆแล้วสาวๆเหล่านี้บางคนรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเพราะครอบครัวของพวกเธอ อย่างไรก็ตามแวดวงของครอบครัวที่ร่ำรวยในเมืองนี้มีขนาดเล็กมาก ในที่สุดเขาก็ได้รู้ทุกสิ่งที่เขาควรรู้ เจียงชาชายังกังวลว่าพวกเขาจะพบว่าตู้เย็นของเธอว่างเปล่า เธอยังกังวลว่าที่บ้านไม่มีอะไรอร่อย และเธอก็ไม่รู้ว่าจะสร้างความบันเทิงให้พวกเขาได้อย่างไร อย่างไรก็ตามปรากฏว่าความกังวลของเธอนั้นไม่จำเป็น พวกเขาสั่งอาหารกลับบ้านโดยตรง บางส่วนอยู่ไกลจากพวกเขา การจัดส่งใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมงและต้องเสียค่าธรรมเนียมในการจัดส่งด้วย ผู้หญิงที่ร่ำรวยเหล่านี้มีการแต่งหน้าที่ประณีตและเสื้อผ้าที่งดงามมากกว่า เจียงชาชาสามารถจินตนาการได้ว่า เมื่อฤดูหนาวมาถึงพวกเธอแต่ละคนจะสวมเสื้อที่คอทำจากขนสัตว์ และเครื่องประดับซึ่งเรียกได้ว่าหรูหราอย่างแน่นอน ต่อมาเจียงชาชาค้นพบว่าถึงแม้เด็กสาวที่ร่ำรวยเหล่านี้แม้จะรวยนิดหน่อย แต่นิสัยของพวกเธอก็ไม่ต่างจากคนทั่วไป พวกเธอยังชอบกินไก่ทอดมูลค่าหลายสิบหยวน และเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็ลังเลที่จะสั่งบะหมี่หอย โดยทุกคนก่อนที่จะยอมแพ้ แสงไฟในห้องนั่งเล่นเปิดขึ้นด้วยโทนสีอบอุ่น พวกเขานั่งกันเป็นกลุ่ม 2-3 คนรับประทานอาหารและพูดคุยกัน บรรยากาศดีขึ้นอย่างรวดเร็ว เจียงชาชารู้สึกว่าร่างกายและจิตใจของเธอสบายตัวมากกว่าหลังการนวด เธอแสดงรอยยิ้มที่มีความสุข แต่ไม่นานเธอก็หยุดหัวเราะ พวกเขารู้สึกว่าการกินไม่เพียงพอ และพวกเขาต้องการเล่นอย่างอื่นเพื่อให้เห็นว่ามันน่าสนใจ บางคนแนะนำให้เล่นโมโนโพลีมนุษย์หมาป่าและอื่นๆแต่มีเพียงไม่กี่คนที่ไม่เข้าใจกฎของเกม ดังนั้นพวกเขาในที่สุดก็เล่นได้สิ่งที่ง่ายที่สุดที่ทุกคนทำได้คือกล้าหรือไม่กล้า หลังจากผ่านไปหลายรอบ โดยทั่วไปแล้วทุกคนจะแพ้เพียงครั้งเดียวยกเว้นเจียงชาชา เจียงชาชายกริมฝีปากขึ้นหยิบชิปมาใส่ปากเธอไม่คาดคิดว่าวันนี้จะโชคดี สิ่งที่เธอไม่คาดคิดคือครั้งต่อไปเธอจะต้องเป็นผู้แพ้ สาวหนึ่งในกลุ่มเงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยรอยยิ้ม ชาชาคุณอยากเลือกอันไหน ด้วยเหตุผลบางอย่างเจียงชาชารู้สึกว่าทุกคนยิ้มแปลกๆเล็กน้อย ราวกับว่าพวกเขาเตรียมพร้อม บางทีเธออาจจะคิดมากไป เจียงชาชาจับคางของเธอที่พัวพันกันเล็กน้อย ดังคำกล่าวที่ว่าบางครั้งคนที่ขี้อายที่สุดก็แสดงท่าทีประมาทเลินเล่อ แต่คราวนี้เธอรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย หัวใจของเธอก็เต้นเร็วขึ้นเล็กน้อยและเธอก็เปิดปาก ถ้าอย่างนั้นเรามาเสี่ยงดวงกันไหม พวกเขาไม่ควรเรียกร้องอะไรที่น่ากลัวเกินไปใช่ไหม น้องสาวตัวน้อยเหล่านี้รู้ดีว่าหลิวลี่และคนอื่นๆไปซื้อชุดว่ายน้ำในช่วงบ่าย พวกเขามองหน้ากันด้วยรอยยิ้มและเด็กสาวก็ยิ้มกว้างขึ้นและพูดต่อว่า ชาชาฉันจำได้ว่าวันนี้คุณซื้อชุดว่ายน้ำใช่ไหม เปลือกตาของเจียงชาชากระตุก แล้วไงล่ะ การผจญภัยครั้งใหญ่ของคุณคือการสวมชุดว่ายน้ำตัวนี้ ถ่ายเซลฟี่ด้วยโทรศัพท์ของคุณแล้วส่งแบบส่วนตัวไปที่ผู้ชายที่มีชื่อเสียง4คนในเสินจริง เปี้ยนจี้เฉินเหวินฮวยจือเฉิงซูและซือจือเฉินที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่เมื่อเร็วๆนี้ คุณสามารถเลือกส่งให้ใครสักคนได้เท่านั้น จบบทนี้ บทที่151ในบรรดาชาย4คนนี้เลือก1คน ดูเหมือนเธอจะได้ยินเสียงแผ่นดินดังระเบิดในหูของเธอ การไหลเวียนของเลือดในหัวของเจียงชาชาดูเหมือนจะเร่งขึ้น ใบหน้าของเธอแดงมากจนหัวของเธอแทบจะเป็นไอ เธอตกใจมากจนเฟรนช์ฟรายที่ถืออยู่ในมือหล่นลงกับพื้น เธอกระโดดขึ้นจากพรม ราวกับว่ามีค้อนตกลงมาจากท้องฟ้าและทุบตีเธออย่างโง่เขลา จะให้เธอถ่ายเซลฟี่ในชุดว่ายน้ำ แล้วส่งไปให้หนึ่งในผู้ชาย4คนที่เกลียดเธองั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเธอก็ยอมตายดีกว่า เธอฝืนยิ้มแล้วพูดว่า พี่สาวน้องสาวพวกคุณล้อเล่นใช่ไหม สาวๆเหล่านี้หัวเราะอย่างหนักพวกเขามองดูเธอแล้วพูดว่า เราไม่ได้ล้อเล่น เจียงชาชายังสงสัยว่าเจ้าเกมนี้เป็นเรื่องตลกสำหรับเธอหรือเปล่า เหตุใดตัวเอกชายทั้ง4คนนี้จึงต้องถูกเลือก พระเจ้าเธอรู้ดีว่าพวกเขาเกลียดเธอมากแค่ไหน แต่คุณไม่สามารถตำหนิพวกเขาได้ เพราะตัวเอกชายทั้ง4คนนี้เป็นคนที่ได้รับความนิยมและตื่นตามากที่สุดในเสินจริง สำหรับเจียงชาชาเธอมีความเกี่ยวข้องกับตัวเอกชาย4คน และเธอก็ติดต่อกับพวกเขาค่อนข้างมาก โดยธรรมชาติแล้ว พวกเขาคือผู้เข้าชิงที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับการผจญภัยครั้งใหญ่นี้ นั่นคือผู้ชายชั้นนำทั้งหมด น้องสาวตัวน้อยเหล่านี้เริ่มโวยวายและไม่อยากทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ในบรรดาชาย4คนนี้เลือกมา1คนเร็วๆรีบๆหน่อย หลินเสี่ยวเสี่ยวนั่งลงบนพื้นดื่มโซดาแล้วเรอจากนั้นชูคกแล้วพูดอย่างมีความสุข ฉันสามารถเลือกทางเลือกอื่นได้อีกหรือไม่ ถ้ามีโอกาสแกล้งเธอได้ขนาดนี้ และเป้าหมายคือชายตัวท็อปที่สาวๆใฝ่ฝันพวกเขาจะปล่อยเธอไปได้ยังไง มันเป็นเพียงความคิดที่สวยงาม น้องสาวตัวน้อยคนหนึ่งยิ้มแล้วพูดว่า พี่สาวคุณไม่กล้าอีกแล้วใช่ไหม พี่สาวคุณรักษาคำพูดไม่ได้ใช่ไหม เจียงชาชาเงียบไป ในฐานะนักเรียนที่ดีในศตวรรษที่ 21 ความซื่อสัตย์และความน่าเชื่อถือคือคุณสมบัติพื้นฐานของเธอ เธอแทบจะไม่พลาดที่จะพูดอะไรแล้วก็ไม่ทำ ดังนั้นแม้ว่าการผจญภัยครั้งใหญ่นี้จะอุกอาจเกินไป แต่มันก็เป็นการผจญภัยครั้งใหญ่ที่เธอต้องการเลือก ดังนั้นเธอต้องสามารถที่จะรับความสูญเสียและเต็มใจที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ เจียงชาชารู้สึกว่าเธอยังคงต้องดิ้นรนต่อไปอีกสักหน่อย นอกจากชายสี่คนนี้แล้วยังมีทางเลือกอื่นอีกหรือไม่ พวกเขารวมตัวกันและพูดพร้อมกันว่า ไม่ พวกเขาต้องการทรมานเธอจนตาย ดูเหมือนว่าเธอจะต้องเลือกชายทั้งสี่คนนี้จริงๆเพื่อบรรลุการผจญภัยครั้งใหญ่นี้ ตามคำแนะนำของเด็กสาวที่ร่ำรวยเหล่านี้ เจียงชาชาจึงเข้าไปในห้องเก็บของเพียงลำพัง และเธอก็รู้สึกละอายใจอย่างยิ่ง เธอหยิบชุดว่ายน้ำที่เธอซื้อเมื่อบ่ายนี้ออกมาจากกล่องของขวัญในถุงช้อปปิ้งของเธอ เนื้อผ้าบางทำให้รู้สึกเหมือนไม่มีตัวตนเมื่อถือไว้ในมือ ไม่ต้องพูดถึงร่างกายส่วนบนเลย มีกระจกบานใหญ่อยู่ในห้องเก็บของ โครงร่างของกระจกฝังด้วยเพชรแวววาวซึ่งดูหรูหรามาก เจียงชาชาอยู่ในนั้นเป็นเวลา10 นาทีโดยไม่ขยับตัว จนกระทั่งบางคนชวนเธอออกไปข้างนอก เธอจึงค่อยๆขยับร่างกายรวบรวมความกล้าแล้วสวมมัน สัดส่วนร่างกายของเจ้าของร่างเดิมดีมาก ทุกครั้งที่เปลี่ยนเสื้อผ้าจะไม่กล้าส่องกระจกเพราะจะทำให้หน้าแดง เธอพยายามไม่มองร่างกายของเธอจากนั้นยกโทรศัพท์ขึ้นแล้วถ่ายรูป หลังจากเปลี่ยนกลับสวมเสื้อผ้าของเธอเอง ทันทีที่เจียงชาชาเปิดประตูและเดินออกไป กลุ่มพี่สาวและน้องสาวที่มีลักษณะคล้ายเสือและหมาป่าก็รุมเข้ามาหาเธอ เป็นยังไงบ้าง คุณส่งไปหรือยัง เจียงชาชาลังเลมากและพูดว่า ฉันถ่ายรูปแล้ว เธอยื่นโทรศัพท์ให้พวกเขาด้วยความยากลำบากมาก พวกเขาหยิบมันขึ้นมาแล้วดูรูปถ่ายที่เพิ่งถ่ายมาใหม่ๆบนหน้าจอ ว้าว ใครจะยืนหยัดได้ขนาดนี้ หลังจากฟังแล้วเจียงชาชาก็ก้มศีรษะลงมากยิ่งขึ้น เธอสามารถออกจากโลกได้หรือไม่ สิ่งต่อไปที่เธอต้องพิจารณาคือเธอควรแสดงภาพนี้ให้ผู้ชายคนไหน เธอพยายามที่จะเพิกเฉยต่อเสียงรบเร้าของพวกเขา เจียงชาชาก็ตกอยู่ในความคิดอันลึกซึ้ง จริงๆแล้วเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะชายทั้งสี่คนเกลียดเธอมันจึงดูไม่เหมาะสมที่จะส่งให้ใครก็ตาม ส่งให้เปี้ยนจี้เฉินเหรอ เจ้าของร่างเดิมเคยแอบชอบเขา และตอนนี้เขายังคงสงสัยว่าเธอยังสนใจเขาอยู่หรือไม่ หากเธอส่งรูปถ่ายชุดว่ายน้ำนี้ให้เขา เมื่อนึกถึงใบหน้าที่เย็นชาและนักพรตของเขาเธออาจจะตายได้ ถัดไปยิ่งไม่ต้องพูดถึงเหวินฮวยจือผู้ซึ่งขัดแย้งกับเธอมาโดยตลอด หากเธอส่งรูปถ่ายชุดว่ายน้ำนี้ไปให้เขา เขาซึ่งเป็นผู้ชายเจ้าเล่ห์คงจะหัวเราะเยาะเธออย่างไร้ความปราณีแน่นอน ที่แย่กว่านั้นก็คือเขาอาจจะแชร์และไปโพสต์บนฟอรัมของโรงเรียน เพื่อให้ทุกคนในเสินจิงได้ชื่นชมความงามของเธอ นี่เป็นสิ่งที่ประธานเหวินฮวยจือสามารถทำได้อย่างแน่นอน แล้วจะเป็นอย่างไรถ้าเป็นเฉิงซู ลืมไปซะเขาเกลียดเธอมากกว่าใครๆ และตัวละครของเขาก็เหมือนน้องชายมากกว่าในสายตาของเธอ เธอทนไม่ได้ที่จะให้เขาเห็นเรื่องแบบนี้ด้วยตาของเขา จากนั้นคนที่เหลือดูเหมือนจะเป็นนักเรียนที่เพิ่งย้ายมาเพียงคนเดียว ซือจือเฉิน เมื่อเทียบกับตัวเอกชายที่น่าเป็นกังวล3คนก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าเขาจะฉลาดน้อยกว่าใช่ไหม มันรู้สึกเหมือนมีกล้ามเนื้อชิ้นเดียวที่ไร้สาระเหมือนหมาฮัสกี้ เธอรู้สึกว่าเขาคงไม่ถือสาอะไรถ้าเธอเอารูปชุดว่ายน้ำให้เขาดู เขาอาจจะตกใจและดุเธอด้วยความโกรธแต่นั่นอาจเป็นทั้งหมด เจียงชาชาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และตระหนักว่าเขาเหมาะสมจริงๆถ้าอย่างนั้นก็ลองส่งมันให้เขาดู เอาละนี่คือการผจญภัยครั้งใหญ่ จบบทนี้